ดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยนะครับ มื้อนี้มาสรุปแนวทางพี่น้อง FC นะครับเนาะ จะได้ซื้อถืกโตนะครับเนาะ งวดนี้เฮาสิเล่นตัวใด พี่น้อง FC มารับชมรับฟังจากเจ๊วันครับผม มื้อนี้ปู่ว่าจังไดครับเจ๊วัน ดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยนะครับ มื้อนี้มาสรุปแนวทางพี่น้อง FC นะครับเนาะ จะได้ซื้อถืกโตนะครับเนาะ งวดนี้เฮาสิเล่นตัวใด พี่น้อง FC มารับชมรับฟังจากเจ๊วันครับผม มื้อนี้ปู่ว่าจังไดครับเจ๊วัน
เดี๋ยวมันกำลังสิไล่ มันกำลังสิทบทวนตัวเลขอันเก่าอยู่เนาะเจ๊
ครับ
เจ๊มานั่งพี่ เจ๊มานั่งพี่ ไปเขียนให้ FC นำ มักตัวใด
เสี่ยเอกเน้นสุดคือ 30 กับ 13 ครับผม เน้นสุดๆ ถ้ามักก็ชอบก็ซื้อตามได้นะครับเนาะ เสี่ยเอกว่าเลขมาสามงวดนี้ 38 30 31 ครับ เลขมาสาม ลองจับใส่เบิ่งพี่น้อง FC ถ้ามักก็ชอบก็ซื้อตามได้นะครับเนาะ ส่วนเลขของปู่เฮาครับ มีตัวแรกเจ๊วันมาโชว์นะครับ
19
ของมื้อนี้
19 แล้วก็ 70 เดี๋ยวกำลังไล่ตัวเลขก่อนเจ๊แป๊บนึง
เบิ่ง พอสิเบิ่งหน้าสุดท้ายที่ว่าถ่ายมื้อนี้ครับ เอาตัวใหญ่ๆ พี่น้อง FC แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ เลขปู่ตาเฮานะครับเนาะ แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ สิได้บ่พลาดช็อตเด็ดๆ นะครับเนาะ เดี๋ยวสิมาสรุปแนวทางพี่น้อง FC ได้ฟังนำกันนะครับเนาะ ว่าตัวนี้เฮาสิไปทางใด สำหรับคนงบหน่อยเฮาก็เล่นแค่ 19 กับ 97 เท่านั้นครับผม 19 97 นะครับ สำหรับคนงบน้อยกับ 90 ครับผม
มื้อแม่ครูถามปู่ก็สิมี ตัวใดแน่เสีย
จะมี90ครับ
มี90 60เนาะแล้วก็
ครับ
บ้านเลขที่แม่ครู่พอดีงูขึ้นบ้านค่ะ
ครับงูขึ้นบ้าน
งูคุ้มปีนขึ้นบ้านแม่ครู่
เลขบ้านเอียงครับผม
377ค่ะเสีย
377ครับผม
อย่าลืม
มา3อีกแล้วครับผม
ค่ะ377ก็อย่าลืม377เนาะ37ออกไปแล้วสิ
ครับถ้าสายวิ่งก็ลองวิ่ง3มั้งนะครับเนาะถ้ามักถ้าชอบตามเซ
แต่ของแม่ครู่ได้แนวทางแม่ครู่เนาะเลขแม่ครู่เลขวิ่งแม่ครู่
ครับผม
ของเสี่ยจวนในตัวใดเสีย
ครับ เสียจวดยังบ่รู้ครับ แต่งวดนี้นะ51มาแรงครับผม
ของแม่ครู่เฮ็ดได้5กับ0ค่ะ
ครับผม
5กับ0ก็จับใส่เสีย
ครับผม
ผู้ใดมัก50 51 50 51หรือว่า59
ครับผม
แต่ว่าปูว่า57ค่ะบ้านเลขที่แม่ครู่57
57
ค่ะ แล้วจุดธูปก็ได้581ได้เสียเมื่อวานค่ะ
อืม ครับ
ขอแนวทางเพื่อผู้ใดเอาไปเล่นออมเนาะเสกเนาะ
ครับ
งวดนั้นก็จุดได้998ได้ออก99เสีย
อืม จัดไปครับผมงวดนี้
หากระจับใส่ค่ะ
อืม
50เนาะ
ครับ50 51
51
ครับหลักห้า
57แล้วก็59เนาะเสกเนาะ
ครับ
ส่วน หันผู้ใดมัก0ค่ะจับเลย0 09 07 08แล้วก็03มาเสก
ครับผม
06ต้องผ่ากัน โอเค เอามา0
ครับ
ลัก0นี่
หลักศูนย์
แล้วก็20นำแน่เสกนั่นล่ะ เพราะว่าทะเบียนรถมาแดง2071
ครับเพราะว่าขับมาเขามาตำเปิ้งมาเดียวครับแตกเลยครับผมเป็นรอยเลยครับ
2071
2071เลขรถแม่ครูนะครับเนาะ
ค่ะ สามารถถามว่ามักตัวใดมันมัก71เสก
มาแดง ครับผม
งวดนี้ ปู่บอกว่าไข่มดแดง ยิ้มถามว่าปู่ไข่มดแดงมันเน่าบ่บ่เน่าเด้อยิ้มไข่มดแดงมันเป็นโต โตก็คือ1ไงเสก
อืม
ก็คือไข่มดแดงก็ใช้ยา70นี่แหละแม่นบ่
ครับผม
ตาไข่มดแดงเป็นโตก็ต้องเป็น71เสก
อืม จัดด่วนพี่น้อง
71เนาะ71 70แล้วก็7 79
ครับ
กันจะลืมกลับหัวค่ะ76ค่ะเสก19มาเสกเลขปูเหมือน19 16แม่นบ่
ครับผม
แล้วก็18ค่ะ80แค่นั้นล่ะ80ลืมเลย83มาเสก
ครับผม
13 83เนาะ
ครับ
อ่ะ ค่ะสิมีซ้ำนี่บ่เสก
ครับผมมี
70 80 90
เน้นๆไปเลยพี่น้อง FC
มาเสก
ครับแนวทาง ลองเอาไปลองเมืองครับผม ก็เป็นแนวทางพี่น้อง FC นะครับเนาะบ่ได้ชักชวนเล่นการพนันนะครับเนาะ
แต่ว่าเสี่ยเอก
ครับ
ไปเที่ยวทะเลกลับมา รถแหม รถท่อแหมเสี่ยเอก
ครับ
6241แหมเสี่ยเอก
ครับ
แบตเตอรี่อยู่ซื่อกับเบิดเนาะเสี่ยเอกเนาะ
แม่นทะเบียนเลขรถไอ้ที่ว่าไปเที่ยวทะเลก็4479นะครับเนาะ4479นะครับเนาะ เพราะว่าเสี่ยเอกซื้อรถคันใดมานี่บ่ค่อยพลาดพี่น้อง ลองเล่นเบิ่งนะครับเนาะ4479นะครับเนาะ ครับถ้ามักก็ชอบบ่ได้เขียนลงนะครับเนาะแต่ว่าเป็นแนวทางจากเสี่ยเอกนะครับเนาะ เพราะว่าเคยซื้อรถคันใดมาออกคันนั้นตอนนั้นซื้อ60รถตู้ก็ออกรถตู้พี่น้อง ครับรอบนี้ซื้อมาสดๆเลยครับผม4479นะครับเนาะ ก็เป็นแนวทางสำหรับมื้อนี้นะครับเนาะพี่น้อง FC ครับผม เป็นไงครับสงกรานต์ม่วนบ่พี่น้อง ก็ผ่านมาแล้วนะครับเนาะ
เสี่ยเอกฝันบ่ค่ะงวดนี้
ก็เกี่ยวกับ เจ้าของ ก็อายุเสี่ยเอกก็อยู่ระหว่าง32 33ครับผม
32แขว32เหลี่ยม
ครับผม ฝันเกี่ยวกับเจ้าของว่าเจ้าของตายครับผม ตายก็สิเป็นตีเป็นอายุ32 33นะครับเนาะ ก็เลยมักเลขหลัก3งวดนี้
ถามปู่เว้าเรื่อง32แม่ครูไปเฮ็ดฟันนะเสี่ย
ครับผม
แม่ครูไปเฮ็ดฟัน ฟันแม่ครูมี32เหลี่ยม ตาไปใส่ฟันทองเนี่ย
แม่นครับฝัน
เจ็ดเจ็ด
เกี่ยวกับแม่ครูพร้อมว่าแม่ครูเสียชีวิตคือกัน
แม่ครูก็51ค่ะ
ครับ51
เสี่ยเอกก็32
ครับ ลองตีใส่กันเบิ่งพี่น้อง FC ครับผม เพราะว่าฝันมาจั่งซี้ ฝันว่าเสียชีวิตทั้งสองครับ แต่ก็บ่รู้ว่าสิเป็นเลขตัวใดนะครับเนาะก็ลองเอาไป ลองเบิ่งนะครับลุ้นลองเบิ่งนะครับเนาะ อายุนี่แหละครับบอกไปแล้วนะครับเนาะ32สิเข้า33นะครับเนาะ ของแม่ครูก็51เต็มๆนะครับเนาะอายุ 51
ก็อย่าลืม ที่ไปซื้อที่จั่งซี้ซื้อที่ถวายวัด
ครับผม ครับ
ยอดก็คือ336 539
36
539
539
แล้วก็ พอดีมื้อวานนี้อยู่วัดปู่เททองเสีย
หลัก3 อีกแล้วพี่น้อง ครับ
ลงท้าย071
071
21 121 071ก็คือ เป็นเลขยอดเงินตรงกับเลขม้าแดง ม้าแดงเมื่อวานนี่ปู่บอกว่าให้เสกถอยเห็นบ่
ครับ
ถอยแล้วก็ขนทอง เปิดท้ายก่อนเนี่ยเปิดท้ายเสก
ครับ
เปิดท้ายแล้วค่อยขนทองขึ้น ขนทองขึ้น ขนทองขึ้นรถม้าแดง
ครับ
ท้ายม้าแดง ก็คือ 2071 เนาะเสี่ยเอกเนาะ 71
ครับผม
ถอย ถอยไหมเสี่ยเอก ถอยก็สิบ่เป็น 70 บ่
บ่แน่
แต่ว่าให้ขนขึ้นแหม
ครับ
ก็สิเป็น 71 แล้วตัวเสี่ยเอก 71 แต่ว่าหันขึ้นก็ต้องเป็น 72 บ่
ครับ
นั่นล่ะก็อยู่วนอยู่ในม้าแดงนี่ค่ะ เฮาไปหมุนเล่นเนาะเสี่ยเอกเนาะ
แม่นครับ
ถามว่ามัก งวดว่างหันนี่ฝันได้ 570 ค่ะ แต่ว่างวดนี้มันบ่ได้ฝันเลยเสี่ยเอก แต่ว่าฝันเห็นแม่ครูค่ะ ฝันว่ายืนถามแม่ครูอยู่ ฝันเห็นแม่ครูงวดนี้
แม่ครูก็สิเกี่ยวกับอายุล่ะครับ
ค่ะ
51
ก็อย่าลืมบ้านเลขที่แม่ครูนำ
กับบ้านเลขที่ 37 นะครับเนาะ
บ่ บ้านเลขที่ 37 แม่นค่ะ แต่ว่าบ้านเลขที่ 570 นี่ก็บ่แน่ได้ 57 เนาะเสี่ยเอกเนาะ
ครับผม
เพราะว่า 70 ปู่บอกว่า เอาม้าแดงพ่อเนี่ย ขี่เข้ามาเททองในบ้าน
ครับ
ขี่เข้ามา สิไปเทหน้าบ้านได้จังใดบ่เสี่ยเอก ปู่ว่า
ครับ
สิไปเทอยู่ทางท้ายได้จังใดก็ต้องเท เข้ามาก่อนตัวค่อยเท ปู่ว่า
ครับผม
เทในบ้านว่าซั่น ในบ้านก็ 57 แล้วสิ
ครับผม ครับ ก็ลองเป็นแนวทางนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะ ก็เลยสรุปมาแล้วพี่น้อง FC ครับผม ครับ เป็นแนวทางก็แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ นี่ครับ ได้มาสรุปให้พี่น้อง FC แล้ว ร่ำๆ รวยๆ ไปนำกันนะครับเนาะ ในวันสงกรานต์นะครับเนาะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้เสขอลาไปก่อนนะครับเนาะ ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ